ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโอเมก้า Channel เลยนะฮะ วันนี้อยู่กับรายการอะไรวะ ลืมละ อะไรอะตอบคำถามจากเพื่อนนะฮะ EP เท่าไหร่วะ ไม่รู้เข้าไปดูแล้วกัน วันนี้เราจะมีอยู่กี่คำถามเนี่ย ไหนดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8นะฮะ8คำถามด้วยกันนะฮะ เราจะเริ่มจากคำถามแรกเลยนะฮะ สำหรับ วันที่ผ่านๆมานะฮะ อาจจะไม่มีคลิปลงเพราะว่าผมไม่สบายนะฮะ ก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะฮะ เริ่มจากคำถามแรกก่อนก็เลยนะฮะ จากน้องกัปตันนะฮะ กัปตันนะครับ อยากเก่งเหมือนพี่ต้อมต้องทำยังไงครับฟอฟันโอ้โห4ตัวเลย มันก็ต้องมีการฝึกฝนนะฮะ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ แล้วก็มีโทรศัพท์ใช่ไหม แล้วก็เปิดขึ้นมาเลย วิธีตัดต่อคลิปอย่างนี้ วิธีตัดต่อคลิปอย่างนั้นนะฮะ เรียนรู้ด้วยตัวเองมั่งนะฮะ จะได้เก่งนะฮะ ผมก็แบบฝึกด้วยตัวเองเหมือนกันนะฮะ ต่อไปนะจากธนนันท์โชคอรุโนไทยนะฮะ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์อีกแล้ว เป็นอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ ไม่รู้อะใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะฮะ เพราะผมไม่ใช่สาวกอนิเมะหรือว่า การ์ตูนพวกญี่ปุ่นเท่าไหร่ นายได้ไปแข่งเปตองใช่ไหมกับทีมใช่บอ ใช่ครับผมได้ไปแข่ง แพ้ตั้งแต่รอบแรกเลย มีชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวแล้วก็คู่ผสมนะฮะผมมาเป็นชายเดี่ยว เพลงเนี่ยเป็นหญิงเดี่ยวส่วนอ้ำกับทีมเนี่ยเป็นคู่ผสม ต่อไปจากคุณกนกวันพันยางหรือไอเตยนั่นเอง ใครกวนตีนเอง ที่สุดในห้องตั้งแต่นะฮะบางคนมันก็ กวนตีนเหมือนกันนะ อ่ะไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยกวนตีนพวกคุณนะฮะ อ่ะขนาดเพื่อนสนิทคุณยังเคยกวนตีนคุณเลย คุณว่าอย่างนั้นไหมล่ะครับ ว่าอย่างนั้นนะครับ ไปที่คำถามต่อไปนะฮะจากเต๋าไง หรือพี่เหยินของเรานะตบมือหน่อยครับ เคยใส่กางเกงวันละกี่ครั้ง วันละกี่ตัวเหรอ ไปโรงเรียนด้วยนะฮะ ก็ประมาณ2ตัวได้ ไปโรงเรียนตอนไปก็ใส่ใช่ไหม พอมานี่ก็ เราก็เลยแบบว่าใส่เล่นอะไรตอนนี้ แต่ว่าตอนวันนี้ผมยังไม่ได้ใส่เลย ขี้เกียจเปลี่ยนเปลืองเสื้อผ้า ต่อไปจากผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแต่รู้อยู่ว่าชื่ออะไร ชื่อเมยนะฮะ ที่เคยสงสารตัวเองที่อ้วนไหม ตอบดีๆ ไม่ได้เคยสงสารตัวเองหรอกครับ มันแบบท้อนะฮะ การที่เป็นแบบคนอ้วนอย่างเงี้ย มันก็ใช้ชีวิตลำบากนะฮะ เวลาแบบ นั่งเงี้ยมันก็ลำบาก มันก็ แบบว่า เจ็บ เพราะว่ามันขามันแบบ มันใหญ่เกินอ่ะ มันก็มีอะไรที่น่าคิดนะ แบบถ้าจะไปทำกิจกรรมนอกสถานที่อย่างเงี้ย มันก็จะลำบาก มันอาจจะเหนื่อยง่าย มันอาจจะเป็นภาระกับคนอื่นนะฮะ อันนี้ตอบดีๆนะ แบบอันนี้คือหลังคิดอยู่นะเนี่ย ต่อไปนะจากเอิญ ไงใครล่ะ คนเดิมนะฮะ ใครบ้าที่สุดในห้อง โอ้คุณน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ รู้อยู่แก่ใจ ย้อนไปกับคำถาม ใครกวนตีนเองที่สุดในห้อง นั่นแหละ ไอชื่อนั่นแหละ ก็นกวันพันยางอะ บ้าที่สุดในห้องแล้ว รู้ไหมทำไมมันบ้าที่สุดในห้อง ตอนซื้ออะไรมา ก็ เดินมานะ <laughs> ยิ้มหัวเราะอยู่นั่นแหละ ไม่แน่มึงอาจจะได้เข้าศรีธัญญาก็ได้นะมึง ต่อไปคำถามของน้องแก้มหรือทินทิราโถประบุตรนะฮะ พี่คิดยังไงถึงทำ YouTube คำถามนี้คุ้นๆนะ เราเคยถามไปแล้วนะฮะ น่าจะเคยถาม น่าจะเคยตอบไปแล้วนะ แต่ก็แบบว่า ตอบให้น้องหน่อยแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ทำแบบ แล้วแต่ตัวเองอะไม่รู้จะทำอะไร แล้วก็ทำเล่นๆเฉยๆก็ได้ ไม่แน่เราอาจจะแบบ เอาแบบไปต่อยอดให้เป็นอาชีพของเราก็ได้ เป็นยูทูบเบอร์ก็ได้นะฮะ ไม่แน่ เราอาจจะดังก็ได้ ต่อไปก็จากน้องเจนะฮะ ต้อมทำไมไม่ซื้อโดรนบิน เก็บภาพสวยๆเหรอ ผมไม่มีเงิน ซื้อทำไม ผมไม่ได้แบบมืออาชีพซะหน่อย ไม่รู้นะฮะ ผมไม่อยาก บินอะไรขนาดนั้น เอ้ย ผมก็ไม่อยาก จะเล่นอะไรขนาดนั้น โอเค ก็หมดคำถามแล้วนะฮะ คลิปหน้านะฮะ จะเป็นอะไรดี เห็นคนขอมาเยอะอะ กินอาหารตามวันละกัน แล้วเล่นสีอะไร อ้าว เพื่อนผมขอมาขอสีม่วงนะฮะ ได้เลยตามคำขอเลยนะฮะ คือโมจินะฮะ ไม่ว่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ